สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปให้อาหารแกะ
อาหารอะไรเนี่ย
อาหารกวาง
เออตลกเลยแกะเนี่ย นี่อันนี้คือมีเขาหรือไม่มีเขาคือตัวอะไร
ไม่มีเขาเป็นตัวเมีย อันนี้มีเขาเป็นตัวผู้
เดี๋ยวรีบให้เดี๋ยวมันยังกินไม่หมดเลย
อันนี้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไปให้ ตัวอื่นอยู่นั่น
ดูดิตัวใหญ่มากเลย
ให้ตัวเล็ก
เยอะอยู่นะ
ไม่ได้กิน
กินแล้วน้อง ไม่กินเหรอ
ให้น้องเรียกน้องมากินนู่นโกโก้เรียกน้องไปได้แล้วนั่นน่ะ
ไอเร็ว ไอตัวนี้นี่แหละไอตาดำ
ทำไมน้องปล่อยเลยล่ะ
ก็ให้มันกินไง
น้องก็ต้องรอก่อนสิน้องยังกินไม่หมดเลย
น่ารักมากเลยตัว มันไม่ตัวผู้หรือตัวเมียทำไมเขามันไม่คมอ่ะ
ดูสิ
จับได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
น้องจะจับตัวเมีย
แล้วก็จับไปเลย
โอ้แต่ผัก
มันตัว โอ้โห
ใจเย็นๆเห็นไหมโกอย่าทิ้งไปทั้งอันเพราะว่า
ไม่ได้ทิ้งมันกระชากเมื่อกี้
เดี๋ยวน้องก็ไม่ได้หยิบมากิน
เนี่ยมาลูกมา
ช้าๆนะมันไม่กัดหรอกมันอยู่ด้านในนั่นน่ะ
จับได้ไหมอ่ะ
มีน้องตัวเล็กอยู่มันด้วยอ่ะ
ให้น้องตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวไหนอ่ะตัวน้องเหรอ
นั่นไงนี่น้องตัวเล็กอยู่เนี่ยตัวเล็ก
เอามา
น้องป้อนทีละนิดนะ
เอาให้ตัวเล็ก
มันไปเองอ่ะ มันไปเองหมา
ตัวเล็กไม่กินตัวใหญ่กิน
อะไรให้ตัวไหน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
กินก่อน
เดี๋ยวเห็นไหมพอหล่นพื้นปุ๊บ น้องก็ไม่ได้กินแล้วนั่นน่ะเห็นไหม
ให้น้องก่อนให้น้องก่อนอย่าแย่ง อ่ะมาเร็ว มาเร็วที่
น้องมาเยอะเลยไหม จับดูน้องสิว่าจะเอาน้องจับไหมโก น้องจับหรือเปล่า
ฟันมันเหมือนคนเลยนะถ้ามันงับเจ็บไหม
ไม่เจ็บสิเพราะว่าฟันมันทู่หน่อยๆเอาเขาน้องสวยมากเลยนะ
ถ้ามันงับอ่ะ
หืม
ถ้ามันงับอ่ะ
ไม่งับมัน
ไอตัวนู้นเขาสวยมากเลยเหมือนมันมีอะไรคุมเขา
เขาที่มันไม่แหลมนั่นเหรอ
ใช่ นี่น่ะเขาที่ลายดำๆ
น้องจะกลัวทำไมลูกอย่าดึง
เธออย่าดึงดิ
มันไปมันกินเอง
ฮะ
หาล่อสิ
มีกล้วยอยู่
ไหน
เอาหยิบนั่นน่ะกล้วยอยู่หยิบไป กล้วยใครไม่รู้ น้องกินไหม
กินไหม
น้องกินไหมน้องกินกล้วยหรือเปล่าอ๋อน้องกินกล้วยอ๋อน้องไม่กินลองจับอีกทีสิจับอีกทีสิ
น้องกินเอาไม่กิน
ลองใส่
เอามันจับเลย
สิ
ให้น้องกินไหมดูสิ
มันจะมาจุ่มน้อง
น้องกินไหม
อุ้ยน้องกิน
เห็นไหมน้องกิน เมื่อกี้กูโก้กลัวแน่เลย
ไม่ได้กลัว
นี่มีก้านหนึ่ง มีก้านหนึ่งแต่ว่าเอายางเส้นออกก่อน
ไหนอ่ะ เดี๋ยวน้องกินยางเส้นเข้าไป
เดี๋ยวน้องกินเข้าไปใช่
แต่น้องกินเข้าไปแต่น้องตาย
อ่ะ
จับได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้อีกแล้ว
ต้อนมาต้อนมา
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
หมดละ
หมดแล้วเหรอบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย